สวัสดีจ้ายายปึ่ง ชาแนล พามากินข้าวกับเนื้อพี่น้อง จับจุ อืมแก้วจุ พริกขั่วบ่แม่นพริกขั่วพริกสดพี่น้อง มามากินนำกัน พวก พี่น้องทั้งหลายสู่ขู่สู่คนพี่น้อง ผักได้นี่เด้อไว้ทางข้างบ่เห็นกระช่างมันเถอะเนาะ อืมนี่ละมามากินนำกัน กินจุนี่ละนั่นได้กินหยังก็ได้ กินกับข้าวเยอะมีซุปบักเขือ ข้าวเฮา กินข้าวนำกัน เจ็ดแปดโมงเก้าโมงมาพี่น้อง เออสู่ขู่สู่คน ต่างประเทศในประเทศ กินนำยายปึ่ง ชาแนลเด้ออันนี้ซุปบักเขือเด้อพี่น้องเด้อ ซุปบักเขือ อันนี้ ป่นกะปูพี่น้อง เอา ป่นกะปู แซ่บอยู่ มา นอกจาก กินนำกันอเมริกาด้วยกัน สวิตเซอร์แลนด์สเปนอิหยังก็ได้สู่หูสู่คน พี่น้องชาวไทยไปอยู่พุ่นเนาะเพิ่นก็สิบอกกันจ้ะ แฮงเฒ่าคักมื้อนี่ <laughs> อืม ก็เกลือให้มันแซ่บเนาะ ดอกจอก ขายผู้นั้นผู้นี้มันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ มีดก็ขาวซื่อๆดอก ขาวก็บ่อันนั้น จุ้ยก็กูโลดแล้วผู้ผ่าน ใช่ไหมหรือว่าได้ชินได้พี่น้องเนี่ย นับเวลาไว้หรือบุ ถ้าบ่ได้เก่งอันนี้บ่ทันรู้จักปานใด ต้นหอม หอมใบเลื่อย กับหัวหอมต้นหอมพี่น้อง มีจั่งใดก็กินจั่งซั้นล่ะ ขนาดหลายอยู่เต็มอยู่พุ่น เว้ยเจ็บมากิน แจ่วบ่ดีกินจั่งใดล่ะเนาะ กระเทียมพี่น้อง เอา บ่ใส่ กินจุ่มแจ่วส้มพี่น้อง จักบาทหนึ่งขอโทษเด้อพี่น้องขออภัยหลายๆผู้ใดบ่กินนั่น กินหลายดอกกินแค่อิ่มเท่านั้นล่ะ เฮ็ดบางๆเด้อ มีเวลาที่ไหนเนาะบ่ ที่เป็น คืออันเก่าพี่น้อง จั่งใดก็เบิดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ให้อ่อนลงอ่อนลงแหม ผู้ขายยังตั้งบ่เป็น ขอโทษขออภัย เป็นบ่คืออันเก่าไหมพี่น้องผู้ขาก็บ่เข้าใจโทรศัพท์ใหม่นั่นนะ ผู้ขายังบ่ทันเข้าใจ จักสิว่าจั่งใด ค่อยดับลงดับลงนี่นะ <laughs> นี่ก็ส่ำนี้แล้วจ้า คลิปหน้าก็เบิ่งใหม่ชมใหม่ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายปึ่ง ชาแนล ในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะช่วงบาโทรศัพท์เป็นจั่งใดบุว่าว่าอยู่พี่น้อง กินต่อก็ได้ดอก